สวัสดีนะผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นนักฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวครับ พบกับในรอบของวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 28 สิงหาโอ้ 3-4 วันจะถึงแล้วเนาะรัฐไทยก็มาเยือนอีกแล้วนะครับอ้าวยังไงก็มาดูวันนี้ก่อนเนาะทั้งสี่นอยและลาววันที่ 28 กันครับ ไปสรุปในทางวันอาทิตย์ 27 ครับในกระปังสีน้อยเนาะมีแตกตรงๆด้วยอ้าว เฉพาะกิจครับ85 582โทษทีครับ582ล่าง4 34พิเศษ707ล่าง73ปกติ448ล่าง29 VIP 331ล่าง83สายเบิร์ดมานี้เหงาเนาะเหงาเลยเหงาเลยนักล่าเบิร์ดมานี้ต้องขออภัยนะครับ ให้338มาอะไร448ให้082มาอะไร582เห็นไหมบอกแล้วพี่น้อง มันจะเป็นอย่างนี้เสมอขาดขาดเขินเขิน3ตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ปังเดี๋ยวก็ปังเดี๋ยว นะเด่นวันมาดีครับเด่นวันมา2มา8มา1มาเนาะแม่ ขาดแต่6ตัวเดียวเนาะแม่ ถ้าให้เป็น9ไปก็มาตรงๆนะเนาะ29ก็อยู่นี่เนาะอ้าว ให้3ให้7ครับมาอะไร83ตรงๆจ้า3183เนาะ3183อ้าวแตกตรงรอบหลายคนเฮบึ้มเหมือนกันอ้าวรอบสุดท้ายคนที่ไม่ตามก็เสียดายไปเนาะ อันนี้0มาเนาะดัน03มา07แหม ดันในกลุ่มเลยว่า03เน้นๆนะ0305มา07พี่น้องอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเนาะยังไงก็ปังเปรียครับวิน582 707 82 73 83ตามแต่พอดีหวยเขาไม่หลุดครับเป็นรอบวันจันทร์28 สิงหาคมครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตซีนอย และลาววันจันทร์นะครับ สาวกตามลาวก็ห้ามเผลอห้ามพลาดวันนี้น่าจะเป๊ะๆพอดีไม่ขาดไม่เกินละนะครับอ้าวยังไงก็หวังว่าจะร่ำจะรวยกันเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องสลาขอแสดงความยินดีของที่ปังนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในกลุ่มและพี่น้อง YouTube เนาะในรอบของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะมีแตก VIP รอบสุดท้าย83เอาช่วยชีวิตไว้ได้แต่ไม่รู้ว่าพี่น้อง กำลังถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะบางคนเขาก็ไม่แทงเขาก็ไม่ได้เล่นเฉพาะกิจเขาก็เล่น3นี่แหละ3รอบเนี่ยเนาะพิเศษปกติ VIP นี่แหละก็เห็นก็เป็นงั้นส่วนใหญ่มา เฉพาะกิจ06พิเศษ36ปกติ25 VIP 73นะ ตรงรอบไปก่อนนะสนธิสัญญาระหว่าง เรา ตรงรอบไปก่อนค่อยสลับรอบเนาะหรือจับเด่นตรงรอบแต่เจาะสลับรอบก็ไม่แปลกแต่ขอให้ตรงกับเด่นก็เป็นพอเนาะอ้าวยังไงก็สลับรอบกลับมาตรงมันก็มาไล่ๆกันทุกวันนี้นะครับ นอกตาราง 2967 เด่นวันจ้ะ2967 เด่นวันเนาะอ้าว เจาะให้เรียบร้อยเน้นให้ละฝากไว้นะครับไม่จะเป็นเลขชุดเจาะชุดในตารางนอกตารางก็ดีเนาะ3388สายเบิ้ลมีเฮยังไงก็อย่าไปคาดเดาแทนมันครับฮานอยมันอยากจะเบิ้ลมันก็เบิ้ลมันไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าหรอก ชุดฟันนะมี3ชุดเนาะเน้นให้นะเด่นนอบด้วยเด่นนอบด้วย รอบอะไรครับเฉพาะกิจพิเศษปกติอ้าวชุด3ตัวนี้ฝากไว้จะเอาไป VIP ด้วยก็ไม่แปลกไม่เป็นไรแต่แอดเน้น3รอบนี้เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับนอกตารางและในตารางสีน้อยขอให้ปังนะครับ2 ทุ่ม 3ฝั่งของเราพัฒนาก็736เลขไหล เด่น7เด่น6วันจันทร์เด่น7เด่น6บอกแล้วนะจะวางแนวใหม่เนาะอ้าว55สายเบิ้ลมีเฮแน่นอนครับ ชุดฟัน4ชุด3ตัวก็อย่าลืมไปและกลับเสมอนะครับตัดตัวเล่น2ตัวหน้า2ตัวหลังเนาะ การ32และ63ครับขอให้เฮงให้ปังสีน้อยและลาววันจันทร์พี่น้อง อ้าวยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับดูแนวทางแล้วเป็นกำลังใจแอดมินอย่าเพิ่งลุกไปไหนอย่าเพิ่งเคลียร์กดไลค์ก่อนขอบคุณครับ
Don't judge me.